สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็ มาพบพ้อกับน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจให้เก่านะครับ เมื่อนี้ อ่า จะ พามา อ่า แนะนำพามาพูดคุยแล้วก็พามาเบิ่ง อ่าคอกไก่นะครับ อ่าผมก็เตรียมคอกไก่อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งว่า อ่าเราต้องเตรียมหยังแหน่อ่าคอกไก่เราต้อง อ่าเฮ็ดแบบใดแหน่นะครับ อ่าหลังจากที่รีวิวไปคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นอ่าพัฒนาขึ้นหลายแล้ว นะครับ พัฒนาขึ้นหลายแล้ว อ่านะครับ ผมจะพามาเบิ่งอันดับแรกก็คือ อ่าคอกไก่เราต้องมี ชายคานะครับ ที่ผมให้ เบิ่งที่แรกมันบ่มีชายคาผมก็ อ่าใส่ไผ่หญ้าอ่าออกมาอ่าเทิงๆก็เป็นกระเบื้องนะครับ ว่าหาที่ซื้อกระเบื้องกะมันกะ มันก็สิเฮ็ดยากนะครับ ในการต่อในการหยังก็เลย เอาไผ่หญ้าแทนนะครับ เอาไผ่หญ้าแทนดีกว่านะครับ นะครับ มาเบิ่งด้านนี้ อ้อมด้วยตาข่ายนะครับ ผมอ้อมด้วยตาข่าย ตาข่าย พลาสติกนะครับ ด้านบนก็ ปิด ใส่ ด้านปิดนะครับด้านเทิงก็เป็น อ่าสแลนดำปิดนะครับ นะครับ ต่อไปพื้นด้านในนะครับ ผมพามาเบิ่งพื้นด้านใน พื้นพื้นด้านในเราก็ปูด้วย แกลบนะครับด้วยแกลบด้วยแกลบ นะ เราก็โรยแกลบหนาพอสมควรนะครับ อ่าประมาณอ่า นิ้วหนึ่งเลยครับ ประมาณนี้ครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่หนาพอสมควร นะครับแล้วเราก็จะมีค้อนไข่ นะครับค้อนไข่ผมจะไว้ตรงกลาง นะครับ ตรงนี้คือค้อนไข่นะครับ ผมจะเรียงไว้ นะครับ ตะกร้าก็หั่นได้แล้วดอก ได้ซื้อมาใส่อีกอยู่ นะครับ แล้วก็ติดไฟ ไฟที่ผมติดไฟ ไฟผมจะติดอีกสองหลอดนะครับ จะใส่ ฟังฟังละสองนะครับ เดี๋ยวผมจะติดอีกอยู่นะครับ เพราะว่า ซื้อมาแล้วหลอดหนึ่ง นะครับท่านได้ติด ตั้งต่อ มานี่ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นค้อนนอนนะครับค้อนนอนก็นี่บันไดขึ้นให้ อ่าค้อนนอนมายาวมากที่ เลยนะครับ ยาวมาผีเลยพี่ ยาวไป สะดวกสบายนะครับ นี่ครับ ก่อนนอนก็สิประมาณนี้แต่พื้นที่ก็ หกคูณสี่ นะครับ ยาวหกกว้างสี่เมตรนะครับผมก็จะลงไก่ร้อยห้าสิบตัว นะครับสร้างแล้วนะครับไก่จะมา วันที่ยี่ อ่า ยี่สิบเก้านะครับเขาโทรมาบอกว่าไก่สิมายี่สิบเก้า นะครับ ประมาณนั้น ต่อไปมาเบิ่งระบบน้ำบ้านี้มาเบิ่งระบบน้ำ ระบบน้ำระบบอาหาร นะครับ ระบบน้ำผมก็จะ อ่าจะให้เป็นระบบ น้ำอัตโนมัติน้ำนะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติให้เป็นล่างน้ำครับ แล้วก็จะมีอันกระบอกน้ำให้ห้อยให้อีกนะครับอ่าให้อีกห้าหกอัน ห้าหกกระบอก กันน้ำเพราะว่าผมที่เฮ็ดเป็นระบบแบบนี้ผมบ่มีเวลา อ่าขณะนั้นนะครับผมอาจจะบ่มีเวลาที่จะมามา คอยให้น้ำถ้าน้ำตัวนั้นเบิดนะครับในกระบอกเบิดแต่มันก็สิได้มากินน้ำอัตโนมัติของเฮาที่เฮ็ดไว้ นะครับก็ใช้ลูกร้อยใช้ตัดตัดเอานะครับ มาเบื้องด้านนี้ครับมาเนี่ย ด้านนี้ก็ต่อยาวออกมานะครับ มี วาล์ว นะครับ แล้วก็เปิดน้ำออกได้นะครับระบายน้ำทำความสะอาด
พ่อ ดู
ด้านนี้ก็เป็นร่างอาหารครับร่างอาหาร ร่างอาหารผมจะใส่ไว้ข้างนอกนะครับ อ้อม จะใส่ไว้ อ้อมคอกเลยนะครับ รอบเลย
ดู
ดาลูก เป็ดเป็ด เปิดเข้าหากิน มันออกมาลูกพ่อพา ก็เปิดแล้วมันออกมา ไอโดโด้มันพาเพื่อนมากินนี่ครับ ก็จะเป็นร่างอันนี้คือร่างอาหารนะครับจะใส่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับขนาดสี่นิ้วนะครับ พาเครื่องพาเครื่องแล้วก็ ยึดเอาสกรูยึดเอานะครับยึดใส่ รับใหม่นะครับ ออกมาทางด้านด้านทางนี้เลยนะครับ ทางพี่ไป นะครับ นี่คือ สิ่งที่เราต้องเตรียม นะครับเตรียมก่อนรับไก่สาวนะครับสิ่งที่ผมต้องเตรียมก่อนก่อนสิรับไก่ นะครับผมก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะเหลือ นิดๆหน่อยๆเหลือมุ้งเหลือยัง ที่ ผมพันในเฮ็ดท่านได้ใส่นะครับ ก็ในอนาคตก็ค่อยจะจะเอาจะเอาใส่ขึ้นไปจะเป็น อ่าตะแกรงเคี้ยวล่ะนะครับเป็นมุ้งติดลงมานะครับ เพื่อกันอ่ายุ่งเพราะยุ่งก็สิหลายแน่ นะครับ แล้วก็วิตามินอ่า วิตามินที่เตรียมไว้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนี่ ส่วนอาหารเสริมก็จะมีวิตามินนะครับมียา นะครับยารักษาโรคนะครับ ก็บ่เชิงว่าเป็นยารักษาโรคหรอกครับเป็นอ่า เราต้องให้ยาเขาอยู่แล้วเพราะว่ารับไก่มา เชื้อโรค ก่อนที่สิปูอ่า ผมก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก่อนที่สิปูอ่า อ่าแกบก่อนที่เอาแกบมาโรย ผมโรยอ่า ปูนขาวไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมโรยปูนขาวไว้แล้วผมไม่ได้ถ่ายนะครับบ่มีเวลาจะได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ อ่าก็สิประมาณนี้สำหรับ อ่าคอกต่อไปเป็นพื้นที่พื้นที่ที่สิให้ไก่เขาเรียนเขาย่างนะครับ นะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับก็จะเป็นลวดตะข่าย ลวดตะข่ายนะครับ ด้านล่างก็ปิดด้วยสังกะสี นะครับด้านล่างปิดด้วยสังกะสี นะครับบ่ปิดบ่ได้นะครับ แมวนะครับแมวเขาได้นะครับ บ่ปิดบ่ได้แมวเขานะครับแมวเครื่องหมาแต่อันนี้ก็ ถ้ามันดื้อแน่มันอาจจะขุดเข้ามาได้นะครับ นะครับถ้ามันดื้อแน่ แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดเท่าสุดความสามารถที่เฮาสิเฮ็ดได้นะครับเพื่อกันมันกันหมากันแมวนะครับนี่คือพื้นที่ที่กัน ไว้นะครับ ผมก็ ล้อมไว้ให้เป็ดนำฟังข้างนั้นฟังข้างนั้นก็สิเป็นของเป็ดนะครับ ให้เป็นของไก่นะครับ แต่ในอนาคต ถ้ามัน อยู่รวมกันได้ผมอาจจะปล่อยเลยนะครับ ผมอาจจะปล่อย เพราะว่า เป็ดกับไก่กันนะกะบางเห็นบางเจ้าครับ บางสวนบางฟาร์มเพิ่นก็ อ่าเลี้ยงใส่กันอยู่นะครับเพิ่นก็เลี้ยงใส่กันอยู่ นะครับ ผมอาจจะปล่อยให้มันมาหากันได้ นะครับในอนาคต แต่ว่าก็ผมก็จะอันนั้นไว้ก่อนส่วนไก่ ไก่ที่ได้มานะครับ ก็ คอยมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่าสิได้ ไก่สภาพไก่สิเป็นจั่งใดน้ำหนักส่ำใดนะครับ น้ำหนักไก่ส่ำใดนะครับไก่เป็นไก่สาวก็น่าจะเลี้ยงจักหน่อย นะครับก็มาเลี้ยง จนกว่าเขาจะไข่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถึงจะปล่อยให้เขาออกมาเล่นออกมาหากินนะครับ ผมจะขังไว้ก่อนนะขังไว้ก่อนอยู่ในแต่นั้นข้างใน ขังกินอาหารอย่างเดียวก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับช่วงเดือนสองเดือนเราก็ต้องยอมเสียค่าอาหารไปก่อนนะครับช่วงเดือนแรกสองเดือนแรกจนกว่า ไก่จะไข่ได้ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะเริ่มปล่อยให้เขาได้ อ่าเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ส่วนอาหารเสริม พวกแหนแดงพวกที่ อันนั้นผมก็เตรียมไว้ละเดี๋ยวแหนแดงเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอยู่อ่าในคลิปต่อไปนะครับ ส่วน คลิปนี้นะครับ ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมกับน้องเพลง นะครับก็ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับก็ฝาก เป็นกำลังใจนะครับผู้ชมท่านใหม่นะครับ ที่เขามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับจะได้เป็นกำลังใจ ผมกะมือใหม่นะครับมือใหม่เป็นเทื่อแรกคือกันที่สิเลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่ นะครับเลี้ยงไก่ไข่ก็เป็นเทื่อแรกนะครับผมกะ ศึกษาแล้วก็เฮ็ดนะครับ ส่วนหลาย ถ้าบ่เสียเวลาครับช่าง ที่จ้างไปก็ น่าจะได้เลี้ยงแล้วป่านนี้นะครับเพราะว่ามันก็ต้องเสียเวลาต้องมามาเฮ็ดต้องมาสร้างใหม่ ต้องได้มาต่อเติมมันทำให้เรา เสียเวลานิดนึงนะครับ ก็เลยช้าแน่นะครับในการสั่งไก่ เป็นเดือนนะครับผมเฮ็ดเนี่ยเป็นเดือน นะครับ ทั้งผมบ่มีเวลาได้มาเฮ็ดได้มาเฮ็ดแต่วันหยุดหรือว่ายามยามช่วงแลงๆก็คอยมาเฮ็ดเอานะครับ จ้างแน่ จ้างคนแน่จ้างพี่น้องเฮาแน่นี่ละจ้าง ลูกจ้างหลานนี่ละนะครับ มาซอยมาเฮ็ดซอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ